อืมอืม เรียบร้อย อืม ไม่เล่น controller ไงปัญหา ไป บอกว่าอะไรวะ Adjust the low the black illuminously นี่มันแปลว่าอะไรอะเหมือนจะใกล้ๆเห็นเหรอหรือยังไง หรือไม่ให้มองไม่เห็นวะ
เรื่องแสงหรือเปล่า Illuminate แปลว่าแสงปะ หมายถึงเรื่องแสงไม่รู้
อืม
กูไม่รู้มันเกี่ยวอะไร
ไม่รู้ illuminously black adjust the lowest
อืมก็
illuminously
อะไรคือแบบมึงเวลาดูเปลี่ยนภาพแล้วมันแบบสว่างสุดหรือว่ามืดสุดอะไรเงี้ย
อืม ประมาณนี้ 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 โอเค อืม อันนี้กัน Color blindness อารักโนไม่
อะไร อ่า
เอ้แหละ ช่างแม่งอะ Yeet I don't fucking care I want to play games bro I wanna know how going on อืม <laughs> That's so fucking good เออนี่ดีเฮียมาดิ โอ้ยนี่ไงอะไรเจลมึงดูมันไป optimize มาแล้วนะปกติปรับแค่ low อ่ะ
ก็
มันแดกไปหมดเลยแต่กูปรับ high ได้แล้วตรงนี้ แม่จ๋าแม่จ๋าที่มาแล้ว อ๋อมันใช้เยอะเกินนะ เอ่ม
ฮิว5,000
อืม หรือว่า เออหรือว่าไปใช้ไอ้นี่เลยก็ได้ไปใช้มีเดียมก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะ จริงๆปึ๊บ โอเค ชีวิตกลับมาละ ขอ MBC เป็นโอเค สำคัญแล้วได้นะ bro I'm fucking go let's fucking go let's fucking go อืม เฮ้ยอะไร โอ้โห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  เฮ้ยไอ้เชี่ยอะไรอะอ๋อ เชี่ยนั่น
เสียงใครหายใจวะ
どうする？
ทำยังไง
なんてことだ。どうすればいいんだ。
อืม
もうここまで。おいで。
โอ้โห stream โคตรแหลก
何してるの？
ทำเหี้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว
ナタ、ここを通ったら外に出られる。
ออกจากที่นี่
人を頼るんだ。
มาจากทางนี้แล้วจะออกทางนี้
いいね。
ไปตามคนมาช่วยเข้าใจไหม แล้วลุงอะ
さあ。
เอาละไป
行け。
ไปซะ
生きよう。
เชี่ยจะมีชีวิตว่ะ <laughs> อีกคิว ไม่นะโอ้โหถุงมือน้องหลุด
おじさ
รู้ Forbidden Land a Legion that
これ より
was split off โอเคช่างแม่ง
東西緩衝地帯及び東地域、通称禁足地の観測を始めます。
天候。
晴れ。
อาเระวะ
天候異常。
なし。
大気状況。
น่าชิ
砂塵によるスモッグあり。
อืม
大型モンスター。
異常なし。
小型モンスター。
異常なし。
環境生物。
อะไรอ่ะ
鳥類が数羽。
変わりありませんね。
ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
ああ。
ใช่
その他異常。その他異常。
มีอะไรแปลกเปล่า
人が
มีคน
倒れています。
ล้มอยู่ตรงนั้น
砂漠地帯行きはこのまま進んでください。
ตรงไปตรงไปที่ทะเลทรายนี่หน่อยตรงไปข้างหน้าทะเลทรายซิซินเดดิไซซาบักคือ
そんな子供。
เด็กอย่างนั้นเหรออืม
わかりますか？わかりますか？
เฮ้ยดีหรือเปล่า
呼吸あります。
เขายังหายใจอยู่
ルオルって古代の言葉です。
手当てを。
อืมเชื่อเทวะ
うん。
อืมเอ๊ะแต่ตอน beta test เราจำได้ว่าน้องขี่
大きな外傷はなさそうです。
脱症状。
ขี่นกมาช่วยเรามาช่วยน้องตอนขี่นกนะ
禁足地に人はいないはずでは。
調査隊を組む必要がありそうだな。
Let's fucking go people Monster Hunter Boy อืมกูรู้สึกร้อนเลยไม่ถึงโน้ตบุ๊กกูเนี่ยร้อนเอ้ยมาแล้วในเวลาแต่งตัวในเวลาแต่งตัวได้เจลนี่สีเออ อืมอืมอันนี้สีเหี้ยเนี่ย อ๋อมันคือสีนี่สีผมแซม นั่นสีแดงว่าสีแดงแรงฤทธิ์ สี อืม เป็นสีน้ำเงินดีปะลองเป็นสีน้ำเงินดู แปลกๆอืม อันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ยเฮียความยาวหางม้าเฮียเราต้อง สวิตช์ผิวไหว กูหางม้ายาวเลย หางม้ายาวตามสไตล์ skin color เฮ้ย ไม่อกี้ปรับอะไรดีปะ ไม่ได้นะ อืม eyebrow ตัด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 มันปรับโหนดได้ปะได้ไม่ผิด อ่านี่ไง skin eyebrow nose mouth เป็ดต มัสตาร์ดนี่ไงเราเป็น นี่ ไม่ชอบหนวดนะ โอ้โห แม่จ๋า นี่ไงปากยื่นมาด้วย เออไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไหนรายการ now position ไม่ไม่โอเค นี่อะไรเนี่ย <laughs> ฟันขาวไงตรงนี้ อืม ผมทำอะไรนะ nose เหรอ ใช่ nose เฮ้ย อืมไอเชฟโอ้โหเฮียไอเจล มึงดูชีวิต อืม
เออรีบสร้างเพื่อน
อ่านะมึงว่าไงนะเฮียบอกให้กูรีบสร้างเหรอ What the fuck แป๊บนึงดิเพื่อน กูรีบอยู่ อืม เอ้ย อืม ตึ๊ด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 ไม่คิดมากไม่คิดมากว่องไว โอเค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  เมคอัพเมคอัพเมคอัพไปไป เฮีย มีรอยบากที่รอยกากบาทด้วยมีรอยกากบาท เฮียอันนี้เขียน นินจานินจาเฮีย สัตว์ เฮ้ยเราต้องมีรอยนี่เปล่าเฮ้ยหรือเป็นรอยสายฟ้าดีวะเฮียเท่เหมือนกันนะ อืม ไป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  เล็บ yes แล้วกูทำไงต่อ confirm F ไม่ใช่ ไม่ใช่ กูไปไงต่อโอเคกูสร้างแล้วอ๋อโอเคกูต้องไปดูน้องน้องแมว เฮ้ยมันดูหน้ากู อืม เฮ้ย เอาเป็นภาษาผู้คนปกติแล้วกัน
やった。頑張ろう。
มึงว่าไงวะ มึงว่า
มารู้ เฮีย
กูขอเป็นเสียงแมวแล้วกันแล้วกัน
เอาแมวเอาแมวเอาเสียงแมวเสียงแมว
มีแมวเสียงต่ำไปอ่ะ
มี
ก็ลบไป
ได้แค่นี้มั้งแล้วก็ไปนี่มั้ง อันเนี้ย งาแล้วอะ เอ้ยมัน detail โอ้โหมัน detail ได้ด้วย กูอยากเปลี่ยนสี
เป็นเพื่อนเราเหรอตอนเนี้ย
ใช่น้องเป็นเพื่อนเรา
เฮ้ยทำไมชม
น้ำตาลน้ำตาล ไอ้เส้นสองนี่มันตรงไหนวะ อ๋อถุงมือน้องใส่รองเท้าปะถุงเท้าดำปะถุงเท้าดำ ไอ้นี่อะไรอะอ๋อลูกกระ ลูกตาปะ อืม อันนี้อะไรอะ ส่วนไหนวะ marking ไหมกะ ปึ๊บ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  ไอ้เชี่ยหมอมันเอา beta test data ได้ด้วยเหรอแล้วทำไมกู ไหนดูดิ <laughs> เออง่ายดีเลยให้กู ไปละใช้ตัวเดิมเลย นี่ไงไป let's go กูจะแต่งทำไม Hunter T โอเค โอเคโอเคมัน นี่ไงกับน้องนาเดีย let's go อืม เอามาทั้งหมดเลยแล้วกัน โอเคบอกด้วย start game yes let's go โหกูจะเล่นชั่วโมงหนึ่ง connecting แล้ววะ แต่เกมนี้มันต้องแบบว่ากูรู้สึกว่ามันต้องเราต้องเรียนแบบไอ้นี่เองนะแบบ เรียน combo อะไรพวกนี้เอง
ยัง
いや。
โยโอสเตร
นี่มันก็คือ อะไรมาเป็นที่แบบว่า
こちらです。
ที่ขอ
ที่กู
君のことを聞いているよ。今日
ไม่เป็นไรนะทีนี้กูเขียวดี
呼ばれたわけはわかるかな？
はい。禁足地の件ですね。
うん。
อืม
ここよりはるか東にかつて大国が。
มาแล้วจ้าบ ขออนุญาต
いい場所があったらベースキャンプを作るって。腕が鳴る。
โอเค
すべては。
ไปแล้วครับ กูไปทางลับ
行くぞ。
ขออนุญาตที่คลิปครับเฮ้ยเฮีย ไปเลย อีกโซ แล้ววิ่งขึ้นหินทางซ้ายนี่ไหม เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
こいつに任せてみる。
เนี่ย ถึงจะเจนเฮียเถอะแต่ไม่เป็นไรกูพอรับได้ ไปกระโดด เหมือนในนี่เลยอะเหมือนใน beta test
あれを使おう。
Scream Pod แล้วมันยิงลงไปทำไมถ้าเกิดมันจะยิง Scream Pod อยู่ดี โอเคไม่สงสัยที่ เขวน stream กูแล้ว เอ้ยโอ้โหตัวนี้ให้ Scream Pod ด้วยเหรอเนี่ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง อย่ายุ่งอย่ายุ่ง อย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอ้เฮ้ย Scream Pod กู เอาเพิ่ม
あの岩を崩せるかも。
นี่ไงหินนั้นมันจะพัง ตูมโห
おーい、こっちだ。
เฮ้ยทางนี้
ハンター、絶対いるでしょ。あそこだ。
ได้ดาบใหญ่มา ขออนุญาต ไม่ไหวไอ้เฮียกูบอกดูสภาพแล้ว